สวัสดีครับจากทเรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการติดตั้งโชคหลัง ให้กับเจ้าเวฟ 110i 2014 สีฟ้าคันนี้นะฮะ เป็นรถของเจ้ามาร์กนะครับ โชคหลังแล้วก็ตัวเยื้องโชคด้วยนะครับวันนี้ นี่ วันนี้เจ้ามาร์กนะครับเลือก YSS นะครับ นี่ เป็นตัว 320 มิลนะครับตัวนี้เป็น G5 เป็น G5 นะครับไม่ใช่ G ซ่านะฮะ G5 หรือ G5 นั่นเองนะครับ ความยาวนะครับก็ 320 มิลนะฮะ อ่ะกินถอดมา นี่โหเดี๋ยวมาดูรีวิวรถเจ้ามาร์กหน่อยนะฮะ เจ้ามาร์กนี่เป็นคนรักรถนะครับ นี่มี ไฮดรอลิกเปิดเบาะด้วย แล้วก็ มากับสาวนะครับมาร์ค
อีกแล้ว
สาวที่ไหนมาร์ค ไม่ยอมให้มาดูหน้าดูตาบ้างเลยเนาะตันเนาะ แกะมา เบาๆหน่อยทำรถพี่มาร์คเบาๆหน่อย นี่ พี่มาร์คแห่งบ้านโคกอะไรนะโคกกระนัง <coughs> มาร์คโอมา เป็นคันเดียวที่สวยที่สุดในบ้านโคกกระนัง นอกนั้นมีแต่ <laughs>
ดีนะไม่เคยเมือง
นี่ชอบคำนี้ชอบคำนี้
ไม่รู้อะ ได้
จีซ่าไม่มีเด้อจีซ่ามันหมดยุคแล้ว
อันนี้เรื่องของอะไร
G5 ดิ G5 ก็คือจีซ่าแต่เป็นรุ่นล่าสุด
ก็ผมต้องการแบบนี้เลย ไม่ใช่ของจีนนะไม่ใช่แบบ
ไม่ หอยทีนรุ่นเก่า
ผมไม่เอาแบบของจีน
ของไอปอนรุ่นใหม่
นั่นเลย
ที่ติดกับเวฟนั่นเป็น G5
ผมไม่เอาแบบของจีนไง
มันมีแค่2มีแค่340กับ320เด้อ
อันนี้สั้นสุดใช่ไหม
ใช่แล้ว ไปไหนพี่ อ่ะมาเรียกแบบ พาไปหมกป่าหรือเปล่า
รู้สึกว่ายางมันจะรั่วว่ะ
เออ สวยไหมเออนี่แหละ มันมีกระบอกทองกับกระบอกดำ กระบอกดำดูสวยกว่า แล้วแต่คนชอบ
ชอบบอกดำ
เออแต่ของไอ้ปอน น้าใส่กระบอกทองให้มัน นี่เอามาดูเลย YSS G ซ่า เฮ้ย YSS G Five นี
แต่ขอ่งจีนผมไม่ชอบไอ้ตรงกระปุกมันเป็นแบบลายๆนะ
เออใช่แล้วรุ่นใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่ค่อยสวย
นี่
แบบนี้สวย
อ่ะวางดีๆ จะใส่เยื่องโชคด้วยใช่ไหมมาร์ค อ้าวช่างตาลด่วนจะได้มาช่วยทางนี้
ขอให้ถอดล้อไม่ถอด
มัวแต่พากันไปกินข้าว
กูจะทำงานไอ้นี่เนาะ
ถ้าร้านไม่ค่อยแตกหรอกแตกยังหน้า
ทำไม
ลูกปืนหน้าแตกบ่อย
ไอของน้าก็แตกว่ะไม่รู้เป็นไรว่ะ
ผมไม่เข้าใจข้างหน้าไม่ได้รับอะไรมากมายนะ
แตกเหมือนกัน
รอบ่อยเนาะ รอบ่อยมาก
ไม่ หมดไปโอ้ห้าวตลับแล้ว
อืม ใช่ไหม
ผมไม่เก็บตลับนี่เลย
ใช่ไหม
หมดไปเยอะดิ ปืนหน้าแตก
แต่บูทมันก็เสมอกันนะเนาะ
ครับแต่หลังไม่เป็นไรเลย
อืม
ผมยังงงอยู่ทำไมหลังมันรับหนักแต่มันไม่เป็นไรแต่ข้างหน้า
ไปแตกหน้าเนาะ
สงสัยมีคนแอบมาพิยกล้อ
<laughs> มั่ว
แต่ยกล้อ เราใส่ขอโทษยาวประมาณ3 เมตรได้
อ้าวลองดู
ทำไม โอเค เดี๋ยวให้ช่างตามไป
บอยนี่ขยันเปลี่ยนรถนะบอยเนาะ เดี๋ยวก็รถเก๋งเดี๋ยวก็เบนซ์เดี๋ยวก็วอลโว่เดี๋ยวก็ฟอร์จูเนอร์ เฮ้ยตัวน้าลอง โอ้ ทำ
ไอ้ทำสีใหม่อยู่ท่อตอนแรกซื้อท่อใหม่แต่อยากได้แบบมันแบบลุงเลยแต่ว่ามันดังเงียบเลย เสียงมันนุ่มเกิน ให้ทีลีลาอยู่ ของขั้นตอนเลย
เอา ช่างทีลีลาเยอะจริง
จริงไม่ต้องหาหรอก
รู้เรื่องนะ นานเอาคล่องไว้มาคล่องว่ะเอา ที่นี่มันลีลามามัน หลอกให้เองถอดเองอ่ะ เอามาใส่มา
มีเบอร์14ไม่บอก เอานุ่มเนาะ
ปาดมาหรือยังมาร์ค มีรอยปาดแล้วใช่ไหม ฮะ
มีแล้วแต่น่าจะไปเลยเพราะอะไรมันใส่ตัวเยื่อโชคมาใส่
ไหน
อะไร
พอดีแล้ว
พอดีไงเมื่อกี้มันแข็งมันเวลาปรับมามันแข็งเนี่ยเกิน อืม
แน่นมือพอไม่ต้องแน่นมากนะจ๊ะ ใส่เยื่องชกก่อนไปไร เอาเยื่องชกมาใส่ก่อนนะ
ช่วงนี้เงียบ
เงียบเงียบมาก
ไม่ใช่จะได้ซื้อน็อตมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวมาแกะมาเดี๋ยวจะบอก
แต่ไปพอเปลี่ยนอาร์มเนี่ยเสียงมันไม่เข้ากับอาร์ม จะไปซื้ออาร์มใหม่ อาร์มเจาะ
อันนั้นเอาไว้เอาไว้ใส่โชคมั่ง เดี๋ยวไปเอา จัดให้เจ้ามาร์คฟรีเลย สมน้ำหน้าคุณหน่อย
เบอร์15
เบอร์ 16เบอร์16ครับ
เฉย
เบอร์16มา
15หรือ16
16
15 101
16 500
15 101นะ
ได้500ซีพีใช่ไหมนี่
กระดิกไหมสงสัยต้องรองแหวนมั้ง ไหนเราเอามาขันใหม่ดิ
นัดออกมาเลย
ไม่ลองขันรัดหน่อยดิ
หรือ
เดือนวัน
เกี๊ยวมันหวานดิกลัวดิ
นั่นถอดมาเอารองแหวนตัวหนึ่ง
เกี๊ยวมันหวานแหละ
ไม่ต้องคันได้หรอก
ถ้าไม่รองไม่ได้ถ้าไม่ให้มันไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวมันโดดตักตักตักใช่ไหม ไปแล้วเว้ย นี่ นักเลงบ้านโคกระนัง เป๊ะเลยใช่ไหม
น็อต
ได้น็อตฟรีด้วยเนาะมาร์กเนาะ
มันไม่ออกมันก็เห็นอยู่โอ้
<laughs> อย่างนี้แหละทั้งวันโดนด่าทั้งวัน ที่จริงตัวตัดมันอยู่ฝั่งนี้แหละใช่ไหม อันนี้ที่ตัดใช่ไหม มันมีที่ทินตัด โอเค แข็งแรงทนทานเอา โชคมาอันนี้โชคเก่านี้ โชคเก่านี้ไม่ต้องเอากลับบ้านเนาะ
อันนี้ใส่ฝั่งนี้นี่มา
<laughs> มาใส่ฝั่งนี้ก่อน
ตานบอกรับประกันโชคนี้ดิถ้ามันพอง มันฉีกมันขาด
รับประกันหนึ่งวิ
ออกจากร้านไปนี่ไม่รับประกันแล้ว
ไม่ต้องขัดได้หรอก
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ข้างบนก่อน
เราต้องปัด
ใส่ข้างบนก่อนเพื่อได้ปาด ปาดแน่แหละมาเอ้ย
ปาดนี่
ใส่ข้างบนก่อน มาร์คพอดี
ไม่ได้ปาด
อีกเชื่อนะพอดีเลย
ไม่ได้ปาดให้
32โหลดอีก2นิ้ว
ไม่โดดแล้ว
ไม่ลบดูสิก็นี่ไงโหลด2นิ้ว32
ไอ้ทีมึงงอนแกมาแต่คนนี้หนึ่งนี่กูไม่อยากมาตลก
นี่มาปาดนิดหนึ่งมา ปาดนิดหนึ่งมา
ไอ้ทีมมึงลองใส่แล้วเอานี่เข้าอยู่เข้าไป
ปาดแน่นอนเองเชื่อนะได้ปาดแน่นอน กีซ่าก็บอกมันใหญ่
ไอ้โดน
โดนไหม
นี่โดนแต่นี่ เอานิดเดียว
แล่นเก่าใส่โชคอะไรมาใส่โชคอะไรมา
แต่ผมไม่ได้อันนี้ไง
ไม่ได้เยืองเนาะ
ครับ
มากนี่ใช้แต่แบรนด์เนมเลย ไม่ใส่แหวนนี่พี่ไม่ต้องใช้นะ
แหวนอยู่ไหนมันไม่มีแหวน
อ่ะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกใส่เลย
ไปเลย
ติมไม่อยู่
ไม่กำหนู อยู่ไหม อยู่ไหม
ใส่น็อต
ไอ้ตัวนี้มันขันนั่นเหรอพี่
นี่นะ ใส่น็อตสีเหลืองนี้ก็สะอาดดีเหมือนกัน
สายคลีน โอ้ เอาละมาร์คฮะ อ๋อ
ไปเปลี่ยนอาร์มใหม่อาร์มเลย อาร์มเก่าแล้ว
ทางนี้ต้องเกียร์ไหมนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ หันมาแล้วที่ทั้งหมด ผมอยากได้ท่อแบบ200 ซิมแต่ว่ามันนอนตามอาร์มอ่ะ ห้องอะไร
นอนตามอาร์มนี่
ให้แบบทรงมันนอนอ่ะ มันท่อดีมันเลยแต่ว่าไม่เอานอนขนาดนั้นไม่ชอบนอนแบบนอนอ่ะอันนี้มันต่างเลย
มียี่ห้อไหนเนาะวะ
อ๋ออันนี้เป็นท่อ เนี่ยอยาก
ตรงเหมือนท่อโออ่ะ
ได้นอนมันหน่อยแต่ว่าน้ำมันสั้นมันดูเป็นยังไงอยู่ มันนอนตาม
ไอตัวนั้นสั้นไปไหม
มันสั้น แต่อยากชอบพ่อมันนอนกันเลยนอนตาม
มันไม่เงินมากใช่ไหม
ชอบ พ่อนอนเนี่ยอันนี้มันตั้งตรงนี้
ของชานสปีดนอนไหมเนาะ โอ้ชานสปีดไม่นอนหรอกเงยอยู่ ต่อท่อหลายๆใบมาเทียบดู
เดี๋ยววันหลังกับพ่อ
เดี๋ยวมาเทียบให้ ท่อเยอะแยะ นะ ทำบนด้วยลูกเพนี่ อ๋อ
เอามันสุดได้แค่นี้นะ
ถ้าซื้อมายาวเดี๋ยวมาตัดออก ต้องมันแน่น
เสร็จแล้วตัวนี้ ว่าไงครับ ครับผม ทิน มาร์คลองเองเลย
ไอ้ที่สุดยางไหนมันเป็นยางกัน
เฮ้อจัดชุด YSS
แบตหมด ไม่ชาร์จแต่จริงไม่ได้ชาร์จเลย
อุ้มเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ YSS G Five ของตามาร์กนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ